สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี หมอลำไก่หน่อยครับมื้อนี้ไก่หน่อยพามาเบิง หมอลำเบอร์หนึ่งครับพี่น้องซึ่งเป็นหมอหนึ่งหมอลำเบอร์หนึ่ง มาแรงของโซเชียลครับพี่น้องนี่คือ อลังการงานสร้างครับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เรามาเจอกันมื้อแลงครับอยู่ที่ซอยเขาตะโรครับพี่น้อง อลังการนะพี่น้องครับกำลังเช็คความพร้อมกำลังเร่งอยู่ครับตอนนี้ครับ ขึ้นระบบอยู่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีบักอย่างไงครับซึ่ง บ่ผมบ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องโอ้คือดำเลยวะ ไกลหน่อยบ่ได้มาผู้เดียวครับตอนนี้แดดลงแล้วครับเอาไปยังพี่พี่
ครับ
ฝากเนี่ยฝากตัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ไงมาพี่
ใหญ่ใหญ่กระโดดเลยแหละ
โอ้ หน้าไกลหน่อยคือดำมาแต่พูดนี่ แดดแห้งพี่น้อง
อืม
ฝากพี่น้องมาแรกนะครับผมไม่ได้อยู่ไกลนะครับพี่น้องเขามาเบิ้งนะครับอืมเดี๋ยวข้าว่าเปิดซ่องมาซื้อซ่องยังซ่องอ่ะ เออ ซื้อวางไหนซ่อง
ตามตามตามที่ไกลเราพาเอิญเนี่ยแหละครับ
ซื้อวางไหน
พระเอกหน้า
เพียงหน้าวินนะครับผมฝากพี่น้องฝาก เอฟ ซี มาล่ำกันหน่อยน้ำนะครับฝากบ้านหน่อยของเพจหน้าวินครับเบิ่งครับเวทีโอ้อลังการพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องแรงพบกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง แต่ราคาบัตรนี่ ไกลหน่อยบ่หูนะครับ โอ้มองนี่งามมันดีไงครับอลังการครับ ราคาบัตรไกลหน่อยตากแดดมาสองมือสามมือพี่น้องจะเป็นดำแห้ง ดำโพดดำโพพี่น้องเบิ้งครับกำลังเช็คความพร้อมกำลังเป่าพี่น้องหกโมงแรกนะครับ ระบบไฟกำลังขึ้นพี่น้องครับโอ้อลังการพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดี อีกรอบครับพี่น้องครับเขามาเบิ้งครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้งเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้ นี่เป็นทีมงานไลฟ์สดครับพี่น้องครับ ยังตั้งม้อนแล้วครับพี่น้องครับอยู่ที่ซอยเขาตะโรครับพี่น้องครับ โอ้เวทีเดี๋ยวพาเบิ้งเวทีข้างหน้า อยู่ด้านหลังเนี่ยมัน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 มาเห็นแสง บางเงาในตัวไง เออปล่อยเราตัวโอ้ ยังตั้งม้วนแล้วนะครับนี่เป็นทีมงานไลฟ์สดครับพี่น้อง โอ้เวทีครับเบิ้งเวทีครับ เวทีของ โอ้เวทีอลังการครับพี่น้องครับเวทีสาวหน่อยครับ อลังการครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่เนี่ยเป็นผู้สาว เออโอ้
เบิกไปเหมือนท่านคอมเมอร์เลย
เวทีอลังการมากพี่น้องเวทียิ่งใหญ่เหลือเกินครับ โอ้นี่เป็น ชุดเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มครับพี่น้องโอ้เขาเจ้ากำลังเร่งครับพี่น้องครับ สิหกโมงแล้วมันมืดนะพี่น้องนะมาเบิ่งอยู่มาเบิ่งอยู่หน้ารถพี่แค่ได้ เครื่องเสียงอลังการเวทีใหญ่โตครับมื้อแลงครับฝากพี่น้อง ด้วยไก่มาเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมเนาะ แดดแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ ไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งใกล้ๆปะเอาเบิ่งใกล้ๆ พาพี่น้องเอาเบิ่งครับฝาก เอฟ ซี ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงครับเออ บ่กล้าย่างไปพุ่นพี่น้องเฮาย่างไปทางพี่เฮามันฮ้อน มาเบิ่งครับพี่น้องครับอลังการงานสร้างครับพี่น้องนี่เป็นระบบเครื่องเสียงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมันคือออกแดงๆว่ะ เข้ามามันแดงว่ะ หรือว่ามันแสงหน่อยวะ โอ้ เดี๋ยวเอาลงยังหน่อย นี่พาพี่น้องมาเบิ่งระบบเสียงเสียงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องยังบ่ทันแล้วนะครับ กำลังฮ้อนครับ มันฮ้อนพี่น้อง โอ้กำลัง มีผู้หนึ่งครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวหวังปุ๋ยลูกรุ่นพี่น้อง โอ้ ไปใส่เนาะนาวินก็ได้ ไปเนาะพระเอกนาวินไปแล้วครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวของตู้วอเทคพี่น้องวอเทควอเทค สวยครับ อลังการ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยไปว่าอ้ายเลยสวัสดีครับอ้าย มาขึ้นเลยที่ไหนมาขึ้นน่ะ
เคลื่อนอยู่ เอามา
คอยสัมภาษณ์เจ้าน้ำเด่นเนาะ
แมน
เนี่ยเขาจำได้แล้วที่ว่าเจ้าที่ว่าเจ้าว่าว่าเรียกรถเนาะไอ้เนาะ
แมนครับ
โอ้
โดยสองทางหน่อยเพิ่นกำลังขึ้นงานอยู่
บอกอันนี้ผมอยากรู้ว่าเป็นเป็นอย่างคือเปลี่ยน คือได้ข่าวว่าสิเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนของพี่เป็นเป็น
เป็นเป็นอเมริกาครับ
ของพี่สั่ง บ่ อ๋อ บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกเจ้าดีๆนะว่าดีๆนะมันลงมันลงบ้านเจ้าก็ได้เนาะมันเข้าช่องดีๆนะ
หามึง
นี่เป็นทีมงานครับอันนี้กัน
กูเฮ็ดมาสองปีแล้วแล้วผมยังมีปัญหาอยู่
บอกอีกข้างนึงเพิ่งเปลี่ยนวัดโดดเองเนาะ
บ่ทันโดนครับพอดีเพราะไอ้ที่ทางนี่คือเปลี่ยนตู้ผมนี่แหละที่ขับรถพ่วงนะ
บ่ อ๋อ บ่แม่นอันที่ว่าอันเห็นมา เห็นปลาสร้างเราลงในคลิปนะครับว่าว่าสิว่าสิเปลี่ยนเบสออก
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าที่แรก เพิ่นว่าใส่ดอกเราไอ้สร้างเลยว่าให้เปลี่ยนไม่เป็น
อืม บัดพอยีทรงขึ้นมาไปแล้วบัดที
เขาจังว่ารุ่นตอนนี้ดอก เขาจังว่าตู้ตู้เขาสามารถตู้สาวน้อยเป็นตู้ที่ว่าทรงเราล่ะ
แม่นเนาะตู้ท้ายที่ที่ที่ว่าออเดอร์ได้เนาะ
ออเดอร์สุดท้ายที่ทรงเรา
แม่น อีกแล้ว เอาด้วยฝากพี่น้องสักทีครับผม
ฝากครับผมครับ
เออฝากขอบคุณครับขอบคุณดีเป็น
อยากคุยน้ำยุทธมาได้หลายในพื้นรบกวน
ครับ ถ้าผมมาย่ำไหนต้องเจอเล่าตลอดนะครับผมที่เป็นโซเฟอร์มือหนึ่งครับที่อยู่ในวงการมาโดน โอ้อลังการพี่น้อง โอ้นี่เป็นถ้าเป็นไอเป็น โอ้ให้พี่น้องเบิ้งครับระบบป้าพี่น้องเบิ้งเนี่ย คักแน่อีหลีพี่น้องคุณน่ะ โอ้โห มันคือแข็งแรงเด้อ มันแข็งแรงนี่ได้อนี่ เก้าอี้ไล่สดครับพี่น้องครับ ก็ขึ้นไปนั่งทั้งนี้เลย
อ๋อนั่งทั้ง
นั่งกับกล้องอยู่ทั้งนี้เด้ โอ้โหครับ มาเบิ่งเครื่องเสียงครับพี่น้องโอ้ ใหญ่ โตอีหลีเนาะ ชุดนี้เขา โอ้ย <laughs> ตกใจเบิด เอาพี่น้องเบิ่งครับ ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งสมราคาสมเบอร์ครับพี่น้อง นี่เป็นป้ายครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาถ่ายรูปให้นะ เอานี่ถ่ายเขาไปในเคแล้วกดหนึ่งสี่ตัว เคใหญ่นะ ถ่ายรูปซุ่มนี่จะเอาไปเฮ็ดปก โอ้โหอลังการครับพี่น้องครับโอ้ สุดยอดนะครับ แหมพี่น้อง นี่เป็นเวทีของป้าขนาด ขนาดสร้างไฟใส่ทองเส้นบักใหญ่พี่น้อง ตอนนี้มันธรรมดาเลยครับทองมันบาทสี่หมื่นกว่าเลยครับตอนนี้ครับ มันบ่ธรรมดาเลยตอนนี้ ขนาดสร้างไฟใส่ทองเส้นบักใหญ่เนาะ โอ้ ทีมงานประดับกำลังเล็งครับพี่น้องตอนนี้โอ้ มื้อนี้มันฮ้อนนะครับเลยสาดเนี่ยครับพี่น้องเนาะ ปกติมันเจ้าแล้วโดนแล้วเนาะ มื้อนี้มันฮ้อนผมว่ามันฮ้อนมันแดดแห้งหมด
แค่อยู่ครับมันล่มอยู่ครับ
เออปกติมันเจ้า
มันมันฮ้อนแต่มีลม
เออปกติมันเจ้าแล้วโดนแล้ว
วันยังมีลมมี
ผมมาที่บางเทียบ่ายสองมันพวกอ้ายแล้วพวกทีมงานเขาแล้วหมดแล้วเด้
ตอนนั้นที่ว่ามาพ่อผมอยู่นี่ให้พ่อแล้วแล้ว
แม่นแม่นที่ เออที่อ้ายลากสายเนาะผมมาฮอดบ่ายสองหน่อยๆ แล้วอ้ายแล้วหมดแล้ว
ถ่ายแค่เวที
ย่าง
ฮะ
ย่างถึงเลยป่ะ
ถ่ายแค่เวที
เออไทยแต่ป้ายสาวหน่อยมันเพียง
แต่ว่าอยากเห็น ตู้ไม้ระบบไม้
มื้อไหนครับ
หายไปเบิ่งมือปิดวง
อ๋อเพิ่นสิใส่เบิ่งปิดวงบ่ อ๋อ
ตอนนี้สร้างหน่อยเพิ่นกำลังเอง ให้
บ่
รถอีกคันหนึ่ง
อ๋อต้องใส่รถ
จะตอนนี้หน่วยหนึ่งหน่วยสอง
บ่
คือมือปิดวงนี่ สาวน้อยกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ๋อคือว่าเพิ่นสิ
จะโชว์ด้วยกันวันปิดวงสาวน้อย
เพิ่นเพิ่นก็สิเปิดโตนำที่บ่ เป็นสองวงเลย มีสี่คันนี้บ่นี่
มันสี่คันครับสี่คันได้สองวง
เออ เออเป็นชุดชุดลำโพงพระเจ้าอ่ะ
สองตัว ตอนนี้สร้างน้อยมันถึงงานอยู่แต่ว่าผมอ่ะติดตรงนี้เลย
ว่าไอ ไอชุดนี้ก็จะเอาไว้หนีเขาบ่
อ่าเดี๋ยว
หรือหรือว่าทายออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็คือว่าคันทุนเลี้ยวอาจจะเลี้ยวก่อนกับเดี๋ยวตรงนู้นมา
อ๋อ
อาจารย์นะดูดูดูเบื้องว่าสร้างน้อยเพิ่นสิเลี้ยงแล้วเพิ่นก็รับปากแล้วล่ะ
สร้างน้อยที่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดที่คืออยู่ขอนแก่น
อยู่กันอยู่ใช้ผู้ร่วมกันครับ
บ่อ๋อสร้างน้อยที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านเรานั่นบ่
ครับผมก็
โอ้แม่แม่คนจำได้เลยอ๋อแม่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 ที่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 ว่าเอาเอามาต่อดำคู่เนาะ
ผม ผมจะสร้างตัวนั่นสร้างน้อย
อื
คู่กัน
ม ใครอยู่มันบ่พอฝนเจ้าพ่อฝนเทียไปปีนี้
ปีนี้สาวน้อยยังไม่เจอผม
โอ้ถือว่าสุดยอดเด้นี่ ปกติมันมันบ่ได้เนาะอ้ายเนาะมันต้องมีฝนเด้ ลงจากนี้เราจะไปทั่วบุญบุญบุญของไฟบ่
ตอนนี้กลับไปกันออนทั่วฟังไฟละ
ผมทั่วของไฟอย่างเดียวละ ผิดวงก็สิบ่อีกบ่โดนดอกก็สิประมาณ
น้ำมิถุนาเดือนหน้าเดือนกุมภา
ไปปลายไปปลายเดือนเนาะ ไปปลายเดือน โอ้เห็น มันแดดทนเนาะ ยอมรับว่าแดดครับ
เดี๋ยวตั้งหน่อยเพิ่นเฮ็ดโปรเจกต์ไว้อยู่ เพราะว่าตอนเนี้ยที่จริงฝีมือฝีมือตั้งหน่อยเพิ่นไปโชว์ของน้ำหกไปแล้วสองคัน
อืม
ต่อจากสองคันเนี่ย คือตอนนี้อยู่น้ำหกสองคันแล้วคือออกงานอยู่เนี่ย
อ๋อที่ว่า ชุดนี้ก็สร้างน้อยเฮ็ดบ่
ใช่ครับ
อ๋อที่ว่ากลางไม่เจอนะ
ใช่
ที่ว่ารถที่ว่าติดป้ายเสานาแลนะ
นั่นนะครับ ฝีมือช่างน้อย
อ๋อดูแล้วคุณแน่นอนเดี๋ยวสร้างน้อยไหม หลักล้านเนี่ยเนาะ เฮ็ดรถมื้อนี้เอาพี่น้องฝาก มื้อแรกนะครับเด้อพี่น้องครับอยู่ซอยเขาตะโรครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้งครับอลังการงานสร้าง ซึ่งเป็นหมอลำเบอร์ใหญ่ก็ว่าได้พี่น้องสุดๆเลยครับ อันนี้ทีมงานในวงผมพี่น้องครับโอ้ จวดจวดพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเจอกันครับมื้อแรกครับใหญ่ยิ่งใหญ่สมราคาอีหลีพี่น้องครับ เอา พี่น้องฝากซับนี้ครับขอบคุณครับ